พร้อมแล้วแกงหน่อไม้วันนี้
อ้าว คือว่าตากฝนไว้บ่อันนี้นะ
อะไรเหรอ มา
น่ากินมาก
ปรุงแล้วนะ อาทิตย์
จ้า
ค่ะ ค่ะ ปรุงใส่กระเบื้องได้บ่
จ้า
จะแตกไหมเฮ้ย
ไม่หรอก
ทำไมต้องเสียงสูงอ่ะ
เราไม่รู้นะ ประมาณนี้
เอาไปก่อน ก็จะไปกินนะจ๊ะ โอ้ย มีหล่อผู้
แกงหน่อไม้สั่งไฟ
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง วันนี้นั้น เปิดเช้าก็ยังบ่ได้ขึ้นมา ว่าจะขึ้นมาแต่เพิ่งก็ยังบ่ได้ขึ้นอยู่นะ
กินถ่าดีกว่าถ่ากินเลยเฮ้ย
จ้า
ฉันบ่ไหวแล้ว ฉันเริ่มสั่นแล้ว
จ้า จะกินได้ไหมล่ะ
ได้ เธอไปซื้อไข่มาให้ฉันยังไง
ฉันซื้อมาแล้วเจ็ดหน่วย
เออ พอบ่
พอแล้ว
เต็มถ้วยโลด
แกงหน่อไม้จ้า วันนี้บ่าวเอื้อเป็นแกงหน่อไม้สูตรทีมเรากิน
ก็อาหารจานเดียว
อาหารจานเดียวจ้า ส่วนเออซีกับ
พร้อมแล้วนะทุกคน ไป ไปกินข้าวเที่ยงนำกัน มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยง ไข่ต้มหรือไข่ปรุง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ต้มไปตู้ละตู้นะ มันเขียวมันเหลือเป็นจานมาเลย
ต้มกับ
ต้มกับปู ไข่หวาน
ไข่หวาน
แน่นอน จางนี้เค็ม
ตั้งแต่หวาน
มาจากไข่หวาน
หน่อไม้หน่อไม้หวานนี่แล้วมันใส่น้ำตาล
งวบเลย
มันเป็นหยังกับงัวน้อย
วิ่งกินจังโอ้เป็นเสือ
หมา
หมาเนี่ย
นะ ติดข่าวไปอยู่ว่ารถ
กินอ่อน
สบายดีครับ โอ้ กินโลด
อันนี้ห้องสอบลูกไข่ปรุงก่อน
ดอกไม้นางหันลม ไม่สู
กินถามแม่นางแม่นางยังบ่แล้วอยู่ ต้องมีขอดมันสั้นเหรอ
มันไม่เสียอาบน้ำ
บ่เบอ แม่นางอาบน้ำบ่เฮ้ย ข้าวเหนียว
จูนเบิดบ่
มันจะใช่
เนี่ยเหนียวปวดกินคนเดียว
แค่ ประมาณมัน
บ่มีกระดูกมัดใจ
มันไม่กินได้แล้ว
เออบ่ทันได้จ้ำซับภาวะแช่
จับเดี๋ยว
มันเป็นการแสดงพอดอกเฮ้ย
ฉันจำแล้ว ฉันซิว แต่น้ำมันสังไพ่ถูกกระแส
ก็ฮอดแล้ว
ถ้ากินคือได้ทำไมกินประมาณ
เราแก่ อันนี้บ่เดือด เพราะฉะนั้นถ้าอุ่นก็เย็นแล้วบ่เดือดถ้าอันนั้นนึ่งจนวาง
กินได้กับกินยา ไม่แซ่บ
ฝนตกกับเพื่อนมาฮอดเลยบ่ เปิดจ้าแล้วก็ยังบ่เปิดมาพี่น้อง กินก้อนจ้า
เป็นไรค่ะ
มองหน่อยฝนตกเป็นแบบมีแต่นี่ นะ
ขอถูกนะ แม่ย่ามัน ว่าปันยิ้มเนาะ
งัวกูแบบ
ไม่ยากอยู่แต่ว่า
ได้เดี๋ยวเราก็ถอย แล้วก็เราก็ลงต่อ
ก็จะว่าทำไมอยากกลับนะ นี่เราอุ้มเป็นคนเป็นโก้
มันพายุอยู่ในหมากับงัวน้อย บ่ได้ไปรู้สึก
ตุ้ยอิ่มเลยนะตุ้ย กินแกงหน่อไม้ท่ามกลางสายฝนริน ไปไสบ่ได้จ้าบัด
ตกจ้ะทั้งวัน เอา จะสู่เจ้ามาเมื่อ
แล้วเห็นมะเขือเด้อ
มีสองหมาก
ไปเบิ่งอยู่ทงบุญ จะไปเบิ่งอยู่ทงบุญนั่น
มากันยังไม่ช่วยจ้ะ
ไข่นี้ ฉันไม่กิน
มันไปจับแนวมันแซ่
มา มาให้เขาไข่ตัวกันแน่
อีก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  ลองก็บ่ได้เอา ยายก็บ่ได้ช่วยนะ กินไม่เข้า
จ้า มาได้กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายด้วยจ้า เข้ากับเครื่องแข็ง ตัวกับน้ำมันเป็นน้ำจะอ่อน
ไม่ได้มันเดือด
เนาะ เคยไหมได้ข่าวร้ายได้ขนาด
มันพริกแกง มันพริกอ่อนเต็มเนื้อ เนื้ออร่อย
ได้แล้ว
มันหาตังค์เอาไว้หม้อพะโล้เต็มเลย
เพิ่งจะมาแจ้ง เพิ่งจะลงมาแจ้ง
ต้องใช้ว่าเต็มเนื้อ
โอ้ย ลวกลิ้นแล้วกัน
อย่างอื่นแล้วลวกลิ้นปั๊บ
อ่อนอยู่
อ่อน
ถ้าเราจะงานแบบพอดีอยู่
บักอื้อกับบักอื้อเลือกกี่ละ
ใส่
ทำไม
แตก
ใช่
แตก
ตอนนี้
มันก็ลอย มันแบบหอย
คือมันกินได้แค่
หน่อยจากหมู
ต่าง
เรื่องนี้กิน จะมาลากกินตอนไหนมันข้ามยำๆ อยู่
ยุงลาย
ทอดมันเมื่อคืนเนี่ยเอาไปนอนนำบ่
หมดตัวทิ้งเลย
น่าไปแซ่บทอดมันแข็ง
บ่ คำตอนทอดใหม่ๆ นะแซ่บอยู่ มันจะเปื่อยแล้ว มันเย็นแล้วมันจะฟูเบิดแป้ง
เดี๋ยวต้องเปิด
น้องใจเรากินข้าวเหนียว เหนียวสมใจ
อ่อนจนเหนียว
เหนียวสมใจ
เดี๋ยวเป็นเยอะ
อ่อนจนเหนียว
แป้งก็ต้องปล่อยแล้ว
แต่งแต่ง อันใด
แป้งปล่อยแล้วเป็นน้ำ
แห้งบ่จับ
แป้งมาจับเลย
ครับ
ลองดูแล้วแห้งบ่จับ
แป้งไม่ใส่อะไรขีบใส่ขีบใส่ จับ จับไปเรื่อยยืดไปแล้วมันหอมตัวก่อนตัวก่อนนะ
มันไม่ได้เอามันไปในร้าน มันจะทดลองมั้ง เอากวนน่ะได้อยู่แต่มันน่ะบ่ได้ ยอม ถ้ามันต่างกันแล้วนะหรือว่าเป็นน้ำมันบ่เฮ้ย
บ่เป็นแป้งที่เจ้าไปแป้ง
แป้งกรอบกับแป้งข้าวเจ้า
แป้งที่เจ้า
เขาใช้แป้งสิงคโปร์แล้วเหรอ ข้าวกับบ่ฮู้
ของอีท่านก่อนนาที
แดงจับ ดอกไม้เลย
แป้งแล้วก็ แป้งทอดนะแป้งนะ
แป้งข้าวกรอบ ข้าวกรอบไม่แป้งข้าวเจ้า
แบบนี้ ตรงมันเป็น10 บาท
อันนี้ในรูปเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วว่าทอดมัน
ถ้าเราแป้งนะแป้งทอดทอดกุ้งทอดแล้วกันนะเอาแป้งนะ
หวานเด้
ความผักตุ้ยก็ เป็นเบอร์โนน
ระวังกินดิบระวังกินดิบก็กินสุกก็เลยเสีย
กินดิบ
เนาะ
ถ้ากินทุกมันต้องแกงเขียวหวาน
เฮ็ดก็มีเป็ดเนาะ คือกันเลย
หมักแข้งเนี่ยหมักเกลือโอ๊ะหมักยังนะ
แข็ง
หมักแข้ง
เป็นไง ก็แซ่บ
กินดิบ
หลักข้าว
ก็มากินอยู่บนหลักข้าว
ที่มันกินเหลือ
เขายากแล้วหลักข้าวเขาไปกินเลย
อีกเจ้าบราแมวมาแบบ
แกงมาเพื่อบ้าน แกงมาเพื่อบ้านแกงมาแห้งนั่นน้ำมันที่บ้านใส่ละอันนี้แกง
มันที่บ้าน
แค่นี่เป็นบ้านกับแกง เป็นยอดมาเทศให้กลางบ้านนี่ก็แกง
ก็น้ำมันส้มมันดิก็น้ำมันบ้า
ไม่ใช่
เอ้า
ทำไมกลางคืน
ทำไมบ้า
ก็ทำไมเสียกันกลางคืนแล้ว เสียนึงคืนหนึ่งสองคืน
สองคืนมันเป็นบ้ามันกินบ้ามันจะแกงเป็นยอดไปเทศ
เคยไหม
ก็ได้ตกกระเพาะนั่น
บ่เคยเด้อ
แซ่บ
แซ่บเฮ้ยเรื่องกินน่ะแซ่บแต่ก็ยันกระเพาะเกิด
แต่ก็คือกระเพาะบ่ มันสมเนาะ
มันบ่อยชมล่ะ
บ่สม
แต่ผักคืนมันสมเป็นใจ
ขึ้นเดี๋ยวแล้ว
จะกินแกงไม่บ้าก็มาจักแซ่ไว้ ขึ้นหนึ่งสองขึ้นก็แกงกิน แซ่หลายขึ้นมันก็สม
ผู้ใดได้เนาะเป็นผู้ตั้งชื่อหน่อไม้บ้านี่เนาะ
มาเสียหาย
คือข่าวพาว่า
หน่อไม้บ้า
แกงแซน
ทำไมพี่บา
ยอดมันขั้นเค็ดมาจากบ้านมันแซ่บผักมันเข้ากัน
เนี่ยมันก็
ยอดขั้นเค็ด
อย่างอีกแล้ว คือ
ยอดมาขั้นเค็ด
พี่น้องเคยได้ยินบอก
หน่อไม้คางเค็ด
มันบ่เคย
อ่านี่เด้นี่ปลาอันนี้มันเป็นขั้นเค็ดปลาใหม่ปลาตัวเนี้ย พวกขั้นเค็ดอะไร
มันคันเขตมาแต่เฉลยอี
ใส่เม่นๆนาน
หอมก็ไม่ได้คือกัน ผักข้า
เจ้าประสบสักพวกขั้นเค็ดบอกอยู่แล้วมีปลาอันเดียวกันนี้ค่ะมันมีพวกขั้นเค็ดอันนี้มันบ่แม่น
พวกมันเมนนะมันจะเฮ้ยมันเป็นหมากนะ
เออ มันเป็นหมากเงาๆคือหมากของนาน
อ้าเหม็นกระดอก
เน้นแล้วมาแกงจำที่มันแซ่บคือกันกับผักคาดกันแล้ว
ยาละหมื่นนะ
ไม่ใช่
มันมีอยู่ดอกมันเป็นคล้ายๆที่กระต้นอันนี้แต่มันเป็นหมาก
มองสุด เออแค่จ้างจ้างดอกเออ
เปล่า
นอนในหัวพญายนะมันจะมีอยู่ในเครื่องปลาอยู่ว่าคือว่า
อืม
ว่ากูบอก
เออเป็นอย่างไร
หมอเรียนครับ
โอ้ย
ตามที่บ่
มันเป็นไผ่เหลือง
วิตามินทั้งล้วน
เย็นผู้เลือกเนี่ยผู้เลือกมันจำที่อ้วน เดี๋ยวมันครบหาหมูนะเฮ้ย พักเนี่ยพายุมันก็ยุ่งพายุครับ ซุ่มได้ที่บอกกินพักนะจ้อยหรือบอกให้
จะกินผักแต่ยังไม่สุด
เจ้าบอกตุ้ย ถอยนี่ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
นี่คือแนวลงอยู่
เนี่ยโล่ง
โล
ทำ
ฟังเด้อพี่น้องต้องใช้คำนี้ขอบ่ได้ตู้แต่ขอแนว
บริตุ้ย
ต้องว่าแนวลง
โล
ๆมันง่าย
ต้องว่าคัดใจอู่มันคัดใจแก่
เออ
โอ้
ตั้งใจโอ่งบอก
คัดใจอู่มันคัดใจแก่
เอายิ้มเสือบอกอ่ะ
เอา เฮ้ยจะจองนะมันตู้จะโม่ง
เป็นคนสวย เอ๊ะไม่เลย
บ่ายโมงแล้วเหรอ 12 โมงแล้ว
กินมาแล้วตุ๋ยจะแตก
โอ้ มันคือหนักที่ตุ๋ย
น้ำเขา
มันมีน้ำ
เฮ้ย น้ำที่จุกๆ อยู่นะ
พยายามมันตั้งรถนะ มันเสร็จ มันแตกในก้นมันนะเด้ เขาทิ่มก้อนมาแข็งลงแห้งมันยุ่ยลง
เขาทุบคาหัน คือต้องกินลิ้นเบิดมื้อพี่น้อง มันก็ได้
คือเขาวันที่ 30 บ่
วันที่ 30 จ้า
แล้ว
มึงยังน้ำกูบอดหน้าบ้านอยู่ใกล้อันนี้
แต่กูมีกางเกงในนี่นะ บ่ได้ย่างข้าบ่
กะอบเอาเพื่อนที่ละออดมาแล้วเฮ้ย
ย่างไฟอ่ะเนาะ ใส่หิง มันสิบ่มี
ไฟอะไรให้เราตุยย่างไปเนาะ เราตุยแล้วก็ยังย่าง เบิดมีอยู่บ่ปีนี้นะ
บ่ได้มีเด้อ ไปมีแต่กะโหลกกะย่าง
เฮ้ย
กลางคืนก็เปิดเลยแม่นบ่ นอนผู้เดียวเนาะ
นอนผู้เดียว
ออนไลน์ยายห้างทุกคนนะ คลิปนี้ก็บ่าวน้ำสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วจ้า สบายดี
เอาไปแล้วนะเฮ้ย
จักนาที